คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่ channel สายบ้านส่งเหี่ยกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมาอยู่กันเหมือนเดิมครับแล้วก็เช่นเคยครับคลิปนี้อ่าอยู่กับโรม่า xo เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็วันนี้แอดมากับทุนห้าร้อยสิบสามบาทครับช่วงเวลาตอนนี้ก็เกือบเกือบจะสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ มานักรบโรม่าทุกท่านครับ วันนี้อ่าเรามีกิจกรรมนะครับคลิปนี้แอดแจกนะครับเพราะว่าจริงๆตั้งใจจะแจกแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะแต่ว่า แอดลืมแล้วก็ปิดคลิปไปก่อนนะครับนะเออสำหรับคลิป อ่า auto ยี่สิบไม้อ่า bet ร้อยห้าสิบนะครับนะ อี พี สองอ่ะเออจริงๆแอดตั้งใจจะแจกนะครับเพราะว่า แอด อืมมันเป็นกำไร จาก ใดๆเลยสองคลิปสามคลิปก่อนหน้านี้ครับมันเป็น ทุนจากคลิปอ่าสูตร เอฟ ซี เนาะเออแล้วแตกแอดก็เลยต่อยอดมาเรื่อยๆจนนั่นแหละไปแตก คลิปอ่า อี พี สองอ่ะ เออ มา กติกาง่ายๆครับนะ ไม่มีอะไรมากครับ คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันครับนะสุ่มแจกผู้โชคดีสามท่านแล้วกันนะครับ เออกติกาก็เหมือนเดิมครับ พิมพ์เลข wallet หรือเลขบชมานะครับนะ ไอ เออใช่แต่พิมพ์เป็นตัวหนังสือนะ เอออย่าพิมพ์เป็นตัวเลขนะพี่น้องโอเค มา ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ทำคลิปนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะเออแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ มาวันนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไม่มีอะไรทำครับไม่รู้จะทำอะไร ได้ bet แล้วกันเนาะ มาเปิด auto turbo bet สิบห้าก่อนสักสิบรอบแล้วกันนะครับ อ่า วันนี้แตกไม่แตกไม่รู้ครับแต่ว่าที่แน่ๆแจกครับนะ ก็สำหรับ เอฟ ซี ก็ใครที่ติดตามประจำประจำนะครับนะมาร่วม F เอ่อ เออไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็น คนที่ติดตามประจำเนาะเออผู้ชม ทั่วๆไปก็ร่วมอ่าร่วมกิจกรรมได้นะครับนะร่วมสนุกกันได้นะ เออคอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะ แล้วก็ตามกติกานะครับนะพิมพ์เลขบชหรือเลข wallet เป็นตัวหนังสือนะเออ เข้ามานะครับและจะสุ่มแจกสามรางวัลเนาะ มามาว่าเรื่องของเราต่อครับพูดหลายรอบละปะ ขยับสามสิบแล้วกันนะครับปิดโบไปจ้า เออ ถ้ามันตึงมากแอดก็อาจจะไปขึ้นเบ็ดสูงนะครับนะ มาดูทรงกันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ เออเฮ้อ แต่รู้สึกเหมือนวันนี้แอดจะไม่ค่อยดีอยู่นะ ดูเปิดมายังไม่มีลายเต็มเลยอะอ่ะ โลอ่ะมงมงก็ไม่มา อ่ะไปกันต่อครับสี่ห้านะจ๊ะขยับมาสองไม้แล้วนะ เออเฮ้อเออเฮ้อ มาสิจ๊ะ ไม่มาด้วย ไปต่อสิ มาไหม อุ้ยเกือบเต็มครับมา องุ่นช่องแรกโบรโอ้โหสิงโตลง ปัตติโท เอ้ย อ่ะไปกันต่อครับ อ่าฮะ โลมาองุ่นก็ดี เอาโลมาแต่มาไม่สุดนะเออเอาได้นี่หว่าไม่ได้ดูอ่ะองุ่นมาช่องสามลูกโบร มง แหม่ ไปต่อครับสี่ห้า ปั๊บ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 สาม ปั๊บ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 อุ้ยนี่จะเต็มก็ไม่เต็มนะเป็นไง เอออ๋อ รู้เรื่องแล้วนะ <laughs> น่าจะรู้เรื่องซะแล้วล่ะวันนี้ เออ ลายกักกักมาแล้วอ่ะ เออไม่ลงลายเต็มให้แล้วอ่ะไปต่อครับ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยแม่มันไม่สุดว่ะ มาอะไรก็ได้โง่โง่ โง่โง่จริงๆอ่ะ สามต่อครับสี่ห้า ไปขออีกทีนึง มาไหมอ่าฮะก็ยังฟันอยู่นะครับนะเออก็ยังเป็นสเต็ปสองไม้ฟันสองไม้ฟันอยู่นะ ไปกันต่อครับสี่ห้านี่แหละนะ ดันต่อสามใบ ปาบปาบไม่มาขอหกสิบทีหนึ่งไป มาไหมโอ้โหไม่มาว่ะ อ่ะกลับไปสิบห้า เทอร์โบแล้วกันนะครับนะแต่ว่า ไม่ auto นะไปจ้า สามไม้ถ้าไม่มาก็รู้เรื่องแล้วนะเออ แหมนึกว่าจะไม่มาเลย โอ้โห โอ้โห ตายห่า ปิดโบบ้างครับ โอ้ย ล่อกูแต่หัววันเลย ดาบมาไม่มาด้วย เออ อือหือนี่ไง วันเอาคืนซะละมั่งดูแล้วนะเออ โอ้ย เปิดคลิปก็ต้องมาตามทุนคืนแล้วเฮ้ยอะไรครับเนี่ย โอ้ยเรียบร้อย มาไหมโอ้โหไม่มา อ่ะเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะครับนะแอดขอยัดเข้าไปใหม่อีกทีแล้วกันนะ อ่ะแป๊บหนึ่งครับกลับมาอยู่แอดอีกรอบหนึ่งครับเออ อ่ะก็ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า หลายคนอาจจะ ถ้ามีคนสังเกตเนาะแอดไม่ได้เติมเข้าไปอย่างเดียวนะครับแอดเปลี่ยนยูนนะ บอกไว้ต้องไว้ก่อนตรงนี้นะครับนะ หลายคนที่แบบ ช่างสังเกตหรือชอบจับผิดอ่ะเออจะได้รู้เนาะ <laughs> อ่ะโอเคเมื่อกี้แอดค้างอยู่ที่สี่ห้านะครับนะ ก็จะไปสี่ห้ากันเลยแล้วกันนะแอดขอเปิดโบนิดนึงแล้วกันครับไปไปกันต่อเลยแล้วกัน อ่ามาดูว่าจะได้คืนไหมนะ หรือว่าจะโดนย้ำนะครับนะ ไป เออเฮ้อซ้ำไปลูก อืม อ่ะขอเปิดโบก่อนนะครับนะเออแล้วไม่มาเราค่อยปิดแล้วกันนะจ๊ะ ไปต่อครับ โอ้โหแหมองุ่นไม่เต็ม องุ่นยังไม่ให้กินเต็มอ่ะ เออมันก็เกินไปบางทีนะ เกินไปหัวหน้านะ เออคำพูดคำพูดจะโดนไหมเนี่ย <laughs> ไปต่อครับ อ่าไม่มา ปิดโบหกสิบไปครับ อุ้ยมงสี่ช่อง โอ้โหทำไมไม่เต็มไปเลยเล่า แก้ว <laughs> มาสี่ช่องก็สี่ช่องครับนะ เออก็บอกไปตรงนี้ก่อนนะครับเออปกคลิปอาจจะมีการตัดต่อนะครับ ไม่ดราม่านะจ๊ะ อ่ะไปเจ็ดห้าครับ อุ้ยต้องดันขึ้นอย่างเดียวแล้วครับมา องุ่นช่องแรกลูก สวยๆโบรโอเค อ่าได้แจกกันต่อนะจ๊ะ เอ้ย ดาบมาลูก ดาบช่องสามได้บนโอ้โหมึงจะรีบลงมาทำไม เอ้ยจะ free spin ก็ไม่ฟรี free spin เนาะไปกันต่อเลยเจ็ดห้าไปป้าป้าเกือบเต็มเครื่อง ปัดโท อืมไม่ได้ต่อด้วยอ่ะเป็นยังไง รู้เรื่องไปต่อครับ เจ็ดห้า สิงโตมาลูกมาช่องแรกมานำโชคพ่อหน่อยลูก แก้ว แก้วแม่แบบนี้ มาดาบมาโล่มา มา อย่ามาแบบนี้ อย่า สามใบ โอ้โหรู้เรื่องร้อยห้าสิบไปทีลูก ปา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 สามใบ ปืบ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 ปาด องุ่นลูกช่องสามโอ้โห จบแล้วจบแล้วท่านผู้ชมสาม พอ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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอ่ะร้อยห้าสิบครับไปจ้า โอ้โหเปิดโบนะ โอ้ย อะไรกันครับนี้ โอ้โห รู้เรื่อง อ่ะ ปิดโปรมั่ง โอ้โห โบนัส ไม่ลงเลยวะ โอ้โห รู้เรื่องอย่างเงี้ยสามสิบ ปาปาปาหนีไม่เต็มอีกปัดโถ องุ่นมา โลมา เออ ดาบมา ช่องสอง สวยๆไป มา สวยๆไป สวยๆ free spin ต้องเข้าแล้วลูก องุ่นมาสองสาม โบล เบิร์ดคำซีเวล นะ เออ <laughs> เย็ดเค โอ้ย ดูดิเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ่ะ โอ้ย เนาะ โลมาลูกช่องสอง เออ ดาบมาช่องสามแจกันไปหนึ่งสอง โอ้โห ไม่มาเลยสักตัวหาลาก โอ้ย รู้เรื่อง รู้เรื่อง พอสูพอ นะ เออ ไม่มาก็คือไม่มานะครับนะ อือหือ โลมาลูกมา เต็มเครื่องไหม ช่องสาม เต็มเครื่องไหม ยื้อหน่อย โอ้โห ไม่มาให้ด้วย แหม่ รู้เรื่องอย่างเงี้ย อ่ะ โอเคครับ พอ ไม่ตามแล้วครับ เออ บ้าบอ บ้าบอจัดจัด เออ มีเข้ามาดอกสองดอกนะครับนะ แต่ก็ดูดกลับไปหมดนะ อ่ะ ใดๆเลยก็กิจกรรมนะครับนะ กติกาแอดก็บอกไปแล้วเนาะ ต้นคลิป ถ้า ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่รู้ว่ากติกาคืออะไรย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับ แอดไม่บอกซ้ำแล้วนะ <laughs> อ่ะ โอเค เอาไว้แก้ตัวกันตอนเย็นแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ แอดไปก่อนเลยครับ see you bye.